สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านกันอีกแล้วนะฮะกับรถแทรคเตอร์คูโบต้า L3608 นั่นเองนะครับผมก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เปิดเข้ามาชมนะครับเราเป็นร้านขายรถแทรคเตอร์มือสองที่กำแพงเพชรนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยละกันทุกช่องทางที่ท่านได้รับชมนะครับทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok เนาะวันนี้เรานำเสนอกับคูโบต้า L36 นะครับคันนี้รถทะเบียนปี 55 นะครับมาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับใบมีดด้านหน้าคันล่างแล้วก็ด้านหลังเป็นผานพรวนใหม่นะครับเป็นผาน 6 22 นิ้วนะครับใครที่ต้องการหารถแทรกเตอร์นะครับเอาไปใช้งานไร่งานนานี่เลยครับ3608 คันนี้จะเป็นรถเก็บงานเฉพาะชุดใบมีดด้านหน้าคันล่างแล้วก็กระทะล้อนะครับสีใบมีดด้านหน้านะครับแล้วก็สีกระทะล้อนะครับส่วนสีฝากระโปรงสีสันเดิมๆนะครับนี่รอยขีดข่วนก็ยังมีนะครับลูกค้านี่รอยขีดข่วนนี่อันนี้สภาพเดิมๆของกระโปรงเดิมเครื่องยนต์ก็สีสันเดิมๆนะครับชั่วโมงนะครับคันนี้อยู่ที่976ชั่วโมงนะครับใช้งานน้อยนี่มีรอยตรงนี้ด้วยด้านท้ายนะครับก็เป็นรถกึ่งไร่กึ่งนานะครับลงทั้งไร่ทั้งนาเนาะ ดุมล้อฝั่งขวายังไม่มีรอยแกะนะครับยังไม่มีการถอดเปลี่ยนซีลนะครับด้านซ้ายมีรอยแกะแล้วนะครับถอดฝาไฮดรอลิกก็ยังไม่มีการยกสภาพโอเคเลยครับคันนี้จดทะเบียนปี 55 นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่คันนี้ราคาอยู่ที่ 320,000 บาทนะครับ 320,000 บาทนะครับกับ L3608 นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนใหม่นะครับ 320,000 บาทรถปี 55 นะครับนี่หลังคาเขาเปลี่ยนให้ใหม่ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ3608นะครับเครื่องยนต์36แรงม้านะครับ Direct Injection นะครับแล้วก็ระบบเกียร์8เกียร์หน้า8เกียร์ถอยนะครับระบบ PTO 2ระดับ540รอบกับ750รอบนะครับเหมาะกับการใช้งานนะครับทั้งนาทั้งไร่นะครับในพื้นที่เขตในบ้านเรานะฮะเหมาะเล็กกระทัดรัดนะครับคล่องตัวนะครับงานไถก็ได้นะครับงานปั่นนาก็โอเคนะครับผมถ้าปั่นนาก็จะเป็นโรตารี่ขนาด 1.6 เมตรนะครับที่เขาเหมาะใช้นะครับส่วนถ้าเป็นงานสวนนะครับใช้ตัดหญ้าก็ขนาด 1.2 เมตรนะครับ 1.2 เมตรตัดหญ้าได้โอเคเลยนะครับใครที่สนใจหา L36 นะครับนี่ฮะที่ร้านมีให้ท่านเลือกนะครับ36แรงนะครับเดี๋ยวก็จะมีเข้ามาอีกเรื่อยๆนะครับ36แรงราคาก็ต่อรองได้นะครับราคา 320,000 นี่ส่งฟรีในระยะทาง300กิโลเมตรแรกนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับฟังเสียงเครื่องยนต์ครับผมก็เครื่องยนต์โอเคนะครับ เดินเรียบระบบไฟอะไรเช็คให้เรียบร้อยนะครับลูกค้า ไม่ต้องกังวลเลยฮะระบบไฟใช้ได้นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับคันนี้ราคาที่ 320,000 บาทนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนใหม่นะครับเป็นขนาด6 22 นิ้วนะครับ ส่งฟรีในระยะทาง300 กิโลเมตรแรกนะครับ เล่มทะเบียนพร้อมชื่อลอยนะครับคันนี้ปี 55 นะครับข้างหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ